ほっともっと。
เบนโตโทนิคุ
え、なにこれ渡すだけでいい？
うん。注文した。名前教えて。ตอนนี้นางจะไปรับเบนโตนนะคะ ที่ฮอตโตโมโตะเดินไปประมาณสองร้อยเมตร お金持った？携帯持った？携帯持った？ <laughs> ป้ายตรงนั้นอะเห็นไหมฮอตโตโมโตะ 気をつけて คือเอ่อสั่งจองทางอินเทอร์เน็ตนะคะ คราวนี้ก็ คือยามาโตะซังเนี่ยเขาจะมามารับสตรอเบอรี่แช่แข็ง คราวนี้เวลามัน ก็เวลาเที่ยงเหมือนกันอ่ะ ก็เลยไปไม่ได้ คือสั่งจองทางอินเทอร์เน็ตไง อ่าก็มีสั่งจองทางอินเทอร์เน็ต จะไปจ่ายเงินที่ร้านหรือว่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือจ่ายผ่านเพย์เพย์ก็ได้นะ อืม สมัยนี้สะดวกสบาย เดินไปแล้ว เนี่ยตอนเนี้ยฮอตโตมอตโตเห็นไหม เห็นไหมกำลังเดินไป จะได้เบนโตมาไหม <laughs> ครั้งแรกนะคะที่ได้ไปคนเดียว คือเมื่อคืนเนี่ยนางดูทีวี ดูรายการที่เขาที่เขาให้เด็กตัวเล็กๆอ่ะไปซื้อของแม่ใช้ไปซื้อของอะไรเงี้ยเออนางก็นางก็อยากไปมั่ง <laughs> แม่บอกว่าเอาฮะนะจังไปรับเบนโตได้ไหมไปว่างั้น <laughs> แต่งตัวพร้อมเรียบร้อยเอาเงินไปด้วย <laughs> ก็นางอยากไปไง เออก็ให้ลองดู คือเราสั่งจองผ่านอินเทอร์เน็ตก็ สะดวกสบายไง อืม จริงๆอยากมีเพจ อยากมีเพจของของร้านสตรอเบอรี่แบบนี้มั่งนะ แต่ว่าพอดูราคาแล้วแพงมากเลยอะการสร้างเว็บไซต์แบบ ให้สั่งจองได้อย่างเงี้ยอืม ก็นะ รอ รอนาง เราเราไปเวลาที่เรานัดว่าจะไปรับรับโอเบนโตนี่ก็คือ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนาทีนะคะ อ่านางก็ คือใช้มือถือแม่น่ะสั่งจองทางอินเทอร์เน็ต แต่ว่า กลัวมันมัน มันยุ่งยากไง ก็เลย ก็เลยไม่ให้นางถือมือถือไป ก็เลยปริ้นปริ้นให้นาง <laughs> ปริ้นปริ้นเอกสารให้นางถือไป เออ ไปรถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก เฮ้ยรถตุ๊กตุ๊กเหมือนบ้านเราเลย เห็นเดินออกกลับมาแล้ว <laughs> เห็นเดินกลับมาแป๊บๆแล้ว <laughs> รถบัง <laughs> เนี่ยค่ะก็ ฝึกให้เด็กทำไง ฝึกให้เขาทำ อะไรที่เขาพอทำได้ให้เขาให้เขาไปให้ให้เขาทำเขาจะได้มีความมั่นใจไงเออเออตรงเนี้ยเขาทำได้อะไรเงี้ย อืม มาแล้วค่ะ <laughs> เขาเขาให้ถุงมาด้วยนะจริงๆเตรียมถุงไปด้วย เตรียม เอ่อถุงของตัวเองไปด้วย eco bag อ่ะ <laughs> กลับมาแล้ว <laughs> เออเด็กเด็กไปซื้อเขาก็เขาก็ให้นะโอ้เท่โหโบกมือใหญ่เลยเออ ประมาณว่าภูมิใจว่าตัวเองทำได้ประมาณเนี้ย <laughs> โบกมือใหญ่เลย ที่ญี่ปุ่นเวลาจะข้ามถนนเนี่ยเขาก็จะข้ามตรงทางม้าลายนะคะ มันจะมีปุ่มให้กด พอกดปุ่มเนี่ย รถรถที่วิ่งมาก็จะติดไฟแดงนะคะ แล้วคนก็จะได้สัญญาณไฟข้ามถนนเราก็ ข้ามได้ เด็กเดินไปโรงเรียนเขาก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเจอ สี่แยกไฟแดงอย่างเงี้ย ไฟแดงตรงไหนมีไฟแดงเขาก็จะกดปุ่ม แต่ว่าแยกไฟแดงใหญ่ๆเนี่ย ก็จะไม่มีปุ่มให้กดนะคะ ไฟมันก็จะเปลี่ยนไปตามอัตโนมัตินะที่เขาเซตค่าไว้นะคะ
暑い。
暑い。よくできたじゃん。
ハゲの女に会った。
え？
ハゲの女に会っ
あ、そう、あ、そう。人いっぱいいた？
た。え、いなかった。
あ、そうなの。
一人ぐらいしかいなかったよ。
あ、そう。じゃあ行こう。中入って。
待って。お金この中。
なんでお金この中なの？
だってさ、ここに入れるのめんどくさかったから。
じゃあ、あげて、あげて、あげて。
うん。鍵。
顔かかってない。อันนี้เป็นตัวของป้านะคะ
わな、わな、わな。
これ何スプーン
スープン、わかんない。
開けてみな。開けてみな。ก็มาเปิดเบนโตกันนะคะ ว่าข้างในนี้จะเป็นยังไงมั่ง
え、これ木のスプーンじゃん。ほら。
โอ้すごい木のスプーンช้อนไม้เหมือน
これ取っとこ、ママ。
เหมือนไอติมเลยอ่ะเหมือนช้อนไอติมเลย
ママ、
何
これ取っとこ。
うん開けてみな。おすごい
ふりかけあるんだ。ほら。
プリン。うん、プリンเป็นโอเบนโตโดราเอมอนนะうんいいよ。コップは
開けていい？お、うまい。
美味しい
うん。
よかったね。
これプリンだってよ、ママ。
อันนี้เป็นโตของของฮานะจังนะคะ ราคาเท่าไหร่เอ่ยいくらだっけของฮานะจังสี่ร้อยแปดสี่ร้อยเก้าสิบเยน ของฮานะจังสี่ร้อยเก้าสิบเยนนะคะ แล้วก็ของป้าอันนี้ใหญ่หน่อยห้าร้อยแปดสิบใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยเออกินสามวันก็ไม่หมด <laughs> ก็ก็ไม่เคยสั่งอ่ะเออดูในรูปใครจะไปรู้มันใหญ่ขนาดนี้เนาะเออถ้าเล็กถ้าเล็กเดี๋ยวก็เล็กไปอีกเดี๋ยวมันจะไม่พอกินเออ <laughs> เริ่มแล้วฮอตโตโมโตนี่ไม่ได้ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ยอืมนานมากอืมก็ให้ให้นางไปฝึกไปไปรับของไปซื้อของไปรับของเออให้ยัง
うん。
よくできたね。今度は自分で行けるじゃん。
うん。
注文して。たまにね。毎日で、毎週じゃできないよ。
うん。
ね。オーケー。美味しいですか？อร่อยไหมคะ
あ、うん。
อร่อยค่ะ
あか。
โอเค 皆さんバイバイして。バイバイ。สวัสดีค่ะวะ สวัสดีค่ะวะ
はいか。
นางรอป๊ากลับมานะคะความสุขของนางคือการได้กินข้าวพร้อมกับป๊าไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันธรรมดาหรือช่วงอาหารเย็นเงี้ย นางถ้าได้กินข้าวกับป๊าได้คุยกับป๊าป๊ากลับมาแล้วก็จะดีใจนะคะคุยไม่หยุดอะ พูดไม่หยุดเลย ป๊าก็เหนื่อยกลับมาจากทำงานนะคะเออแต่ก็ <laughs> ลูกสาวรออยู่ค่ะเออก็ต้องมาเล่นกับลูกมาคุยกับลูกนะเออวันนี้ก็เป็นวันหยุด นางก็รอป๊ากลับมาเนี่ยกินข้าวพร้อมกับป๊ามันจะได้อร่อยไงเออนะ เนี่ยเขาจะรอรอจะเล่าให้ป๊าฟังว่าเขาไปเขาไปรับเบนโต เขาไปคนเดียวอะไรประมาณเนี้ยเป็นความภูมิใจของนางนะคะ
パパ、お、初めてのお使いしてきたよ。
あ、来たの？
ホットモット。
一人で来た。
一人で行った。
偉い。どうですか？
うん。
これ何すごいじゃん、花。
一人え、
ネットで注文した。
ねえ、スパゲティ食べたい。
うん、食べたい、食べな。
イェイ。
寒い。
暑い。
うん、ここと
ここ。
しゃれてるお弁、
少な。
お弁当箱。
少な。
いいのこれ。
うん。え、いいな。
チンする？
いや、いい。
あの、なんか作っちゃった。
うん？
だってさ、注文したから。作っちゃった。
なんなの？
見て、木のスプーン。
あ、こんなんなってんの？
うん。
変わったね。
うん。
すごいじゃん。
びっくりした。
<laughs> あ、半分のり弁だ。
<laughs> そうだよ。
ネット見るじゃわかんないもん、再生はどのくらい。
半分だけ。
<laughs>
あ、パスタさ、フォークで。
うん。
パスタさ、
うん。
今さ、スプーンで食べようか。
でもおかず食べちゃったのも
食べちゃった。 <laughs> ご飯残して。
う。うん。
ส่วนแม่ก็กินตำตำอุรินะคะ ไม่ใช่แตงนะคะ อุริเป็นอุริสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ป้าเขาได้มา อืม อร่อยมากเลย เนื้อแน่น นี่คืออุริพันธุ์ใหม่นะคะ ปกติเขาจะเอาไปดองไง แต่ว่าพันธุ์เนี้ยเอามาเอามาตำได้เลย อร่อยมากเลย เอาไปผัดก็น่าจะได้นะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ